สวัสดีครับ พบกับรายการ Trend ลงทุนทอง Weekly ครับต้อนรับสัปดาห์ทองดิ่งมรณะนะครับผมนะฮะต้องถือว่าราคาทองในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับทำโลต่ำสุดไว้ที่ประมาณ 1,650 กว่าเหรียญนะครับผมนะฮะซึ่งถือว่านะครับปรับตัวต่ำสุดในรอบ 2 ปีนะครับผมเทปนี้นะครับก็จะมาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและรวมไปถึงในส่วนของการคาดการแนวโน้มของราคาทองที่จะเกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าเทปนี้นะครับถูก record ในช่วงของวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับฉะนั้นราคาที่ปรากฏอยู่ในช่วงของวันเสาร์เนี่ยอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับแต่ว่าใช้ศึกษาดูได้นะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับก็มาติดตามกันรับชมกันเลยครับ ครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงในส่วนของทิศทางราคาทองที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับเรามาสรุปถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนครับ เริ่มจากในช่วงของวันจันทร์ที่ 12 กันยายนครับราคาทองนะครับได้ปรับตัวทำไฮสูงสุดที่ 1,735 เหรียญครับตรงนี้ราคาไทยอยู่ราวประมาณ 29,600 กว่าบาทสำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับแท่งนี้นะฮะแท่งเขียวตรงนี้นะครับและระหว่างสัปดาห์นะครับราคาทองก็มีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องครับจนล่าสุดครับก็หลุด 1,700 เหรียญไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับและล่าสุดครับในช่วงวันศุกร์ครับราคาทองก็ปรับตัวทำโลต่ำสุดไปที่ 1,659 เหรียญครับอ้างอิงเวลาช่วงบ่าย 2 โมงนะครับของวันศุกร์ครับต้องบอกกันว่าเทปนี้ครับถูก record มาช่วงบ่ายวันศุกร์นะครับฉะนั้นนะครับในวันเสาร์นะครับถ้าเปิดมาดูกราฟนี้นะครับอาจจะเห็นราคาที่ต่ำกว่า 1,659 เหรียญได้เช่นกันครับ โอเคครับผมราคาในช่วงวันศุกร์ช่วงบ่ายครับ 1,659 เหรียญครับตีเป็นเงินไทยอยู่ราวประมาณ 29,200 กว่าบาทครับสำหรับราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับก็ถือว่าปรับตัวลดลงนะครับเกือบ 400 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะในส่วนของ Gold Spot เช่นกันครับก็ปรับตัวลดลงมาเกือบ 75 เหรียญนะครับผมนะฮะถือว่าปรับตัวรุนแรงนะครับผมนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองในช่วงนี้นะครับราคาทองนะครับยังคงถูกกดดันจากกระแสจากการที่นักลงทุนครับคาดกันว่านะครับทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับ อาจจะดำเนินนโยบายปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 0.75% ครับถึง 1% ครับผมในช่วงของการประชุมระหว่างวันที่ 20-21 กันยายนนี้นะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับเลยส่งผลให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวอยู่ในทิศทางแข็งค่าทันทีครับล่าสุดครับปรับตัวทำไฮสูงสุดในรอบ 20 ปีครับประกอบกับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีครับก็ตรงนี้ก็ปรับตัวสูงสุดนะครับในรอบ 15 ปีเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นราคาทองนะครับแน่นอนครับในช่วงก่อนการประชุมครับ ย่อมได้รับอิทธิพลจากตัวสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับส่งผลให้ราคาทองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับยังไม่สามารถฟื้นตัวได้นะครับผมทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของนะฮะปฏิทินเศรษฐกิจครับว่าปฏิทินเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ จะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับต่อตลาดทองนะครับเริ่มจากวันจันทร์ที่ 19 กันยายนครับ วันจันทร์ที่ 19 นะครับก็ยังมีตัวเลข ไม่ค่อยสำคัญต่อตลาดมากนักนะครับผมมาดูกันที่วันอังคารครับก็ยังเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญน้อยนะครับเช่นตัวเลขอนุญาตจำนวน ขอใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการประกาศในช่วงทุ่มครึ่งครับจะเห็นว่าเป็นแฟ้มเหลืองนะครับยังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ผลกระทบต่อตลาดเงินเท่าไหร่นักนะครับเราข้ามกันไปที่ในช่วงของวันพุธกันครับผม วันพุธนะครับก็จะมีในส่วนของ ยอดขายบ้านใหม่นะครับตรงนี้อาจจะมีความสำคัญอยู่ในระดับปานกลางนะครับในช่วงเวลา 3 ทุ่มครับแต่ที่ไฮไลท์ที่สำคัญเลยนะครับผมนะฮะที่หนักๆต่อตลาดทองเลยนะครับน่าจะเป็นช่วงในการประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับซึ่งตรงกับช่วงเวลา 01:00 นของวันที่ 22 นะครับของทางบ้านเรานะครับหรือนะครับในช่วงกลางคืนของวันที่ 21 ครับนะฮะ 01:00 นนี้นะครับแน่นอนครับเฟดก็จะมา คุยในถึงทิศทางที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและมีการตัดสินใจที่จะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนั้นนะครับผมนะฮะซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเป้านะครับเฟดน่าจะมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะสูงถึง 0.75% ครับดังที่นักลงทุนในตลาดนะครับที่มีการคาดการเอาไว้นะครับ ที่ 76% เลยทีเดียวนะครับที่มีโอกาสขึ้นนะครับผมอีก 24% เขาคาดการณ์ว่ามีโอกาสที่จะปรับสูงถึง 1% ครับตรงนี้เองครับผมมองว่านะครับถ้า มีการปรับ นะครับไปยัง ปรับนะครับเท่าที่คาดการณ์ที่ 0.75% เนี่ยตรงนี้ผมว่าน่าจะ price in หรือตลาดน่าจะรับข่าวไปแล้วนะครับ ดีไม่ดีครับอาจจะส่งผลให้ราคา ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับเนื่องจากรับข่าวมาแล้วนะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์อาจมีแรงเทขายลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะ หรือถ้าเกิดเหตุการณ์ที่เฟดนะครับตัดสินใจที่จะปรับขึ้น 1% เลยตรงนี้นะครับผมมองว่านะครับตรงนี้นะครับราคาทองน่าจะ ปรับตัวนะครับดิ่งลงไปอีกนะครับผมนะฮะเพราะว่าตลาดตอนนี้เขาคาดกันแค่ 0.75% นะครับถ้าปรับถึง 1% นี่ถือว่าพีคเลยนะครับผมนะฮะซึ่งนะครับยังคงเป็นปัจจัยที่ราคาทองในระหว่างสัปดาห์หน้าเนี่ยต้องรอในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับผมฉะนั้นวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับราคาทองนะครับอาจจะยังนิ่งๆอยู่นะครับรอท่าทีนะครับจนกว่าจะไป ถึงในช่วงของการประชุมในช่วง 01:00 นของวันที่ 22 นะครับหรือวันพฤหัสนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมต่อจากนั้นนะครับในช่วงของวันศุกร์นะครับก็จะมีในส่วนของ ดัชนีนะครับภาคการบริการจาก PMI นะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับ ในช่วงของเวลาช่วงเวลา สองทุ่ม45 เนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญ นะครับทีนี้ตัวเลขคาดการณ์อย่างไรเนี่ยเดี๋ยวในระหว่างช่วงสัปดาห์หน้าจะมีการสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับผมนะฮะแต่ที่หลักๆต้องปักธงนะครับก็เป็นในช่วงของนะครับวัน พุธกลางคืนครับหรือวันช่วงตีหนึ่งของวันที่ 22 นะครับวันพฤหัสนะครับจะมีการประกาศตัวเลขนะครับที่ทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับผมนะฮะ ตรงนี้นะครับก็ประเด็นของสัปดาห์นี้ก็มีเท่านี้นะครับผมนะฮะทีนี้นะครับเรามาวิเคราะห์ในส่วนของภาพรวมทิศทางราคาทองสัปดาห์หน้ากันครับแต่ก่อนอื่นที่จะมาวิเคราะห์ในส่วนของทิศทางราคาทองนะครับเรามาดูในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคากันก่อนนะครับ ตัวแรกครับจะเป็นในส่วนของตัว ดัชนีดอลลาร์นะครับล่าสุดครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับได้ปรับตัวแข็งค่าที่สุดในรอบ 20 ปีเลยทีเดียวนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาทองในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ปรับตัวร่วงครับหลุดทำโลต่ำสุดไว้ที่ประมาณ 1,760 เหรียญนะครับผมนะฮะหรืออาจจะมีการปรับตัวต่ำกว่านั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าเทปนี้นะครับถูก record ในช่วงวันศุกร์นะฮะอาจจะมีการปรับตัวต่ำกว่านี้นะครับผมนะฮะ นะครับล่าสุดครับในช่วงบ่ายวันศุกร์ครับตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวอยู่ที่ 109.88 ครับถือว่าปรับตัวอยู่ในระดับสูงนะครับภาพรวมทางเทคนิคครับยังคงเป็นทิศทางเทรนขาขึ้นอยู่นะครับยังเป็นกรอบแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับผมดูอย่างไรนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับ เคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับใครไม่เห็นกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้แหละฮะกลุ่มที่แรงเงาสีเขียวๆตรงนี้แหละฮะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับจะมีทิศทางปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวทิศทางแข็งค่าและแน่นอนนะครับว่าถ้าตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าทองจะเป็นยังไงฮะทองจะปรับตัวร่วงนะครับมันจะเคลื่อนไหวผกผันกันนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่านะครับ โอกาสที่ทองจะลงมีสูงครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าทองมีโอกาสสูงที่จะปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะเส้นสีเหลืองตรงนี้เป็นอะไรนะครับเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับเป็นในช่วงของวันที่ที่เฟดนะครับมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับผมซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว4ครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่15มีนาคมนะครับ3พฤษภา15มิถุนายน27กรกฎาคมนะครับจะเห็นว่านะครับก่อนการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยทุกครั้งนะครับผมนะสังเกตกราฟในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับจะมีทิศทางปรับตัวแข็งค่านะครับรอการประกาศนะครับผมนะเพราะหลังประกาศเสร็จครับเป็นไงครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็จะต้องเจอในส่วนของแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับผมนะฮะถือว่าตลาดรับข่าวแล้วนะครับเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วรับข่าวแล้วทองก็ ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็จะถูกแรงเทขายลงมาทุกครั้งนะครับผมนะทุกครั้งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของครั้งแรก15มีนาคมนะฮะเห็นไหมฮะประกาศเสร็จปุ๊บนะฮะ ปรับตัวร่วงลงมานะครับผมนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการปรับตัวทะยานปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ pattern รูปแบบเดียวกันครับ3พฤษภาเห็นไหมฮะพอประกาศเสร็จปุ๊บทองตัวโทษนะครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะขึ้นได้ไปสักพักหนึ่งนะครับสุดท้ายก็มีการเทขายทำกำไรปรับตัวร่วงลงมานะครับตรงนี้เองอาจจะส่งผลให้ตัวสกุลทองครับปรับตัว rebound ขึ้นนะครับเห็นไหมฮะวันช่วงวันที่15มิถุนายนนะครับเช่นกันครับครั้งที่3ครับพอประกาศเสร็จปุ๊บนะฮะ ตัว สกุลเงินดอลลาร์นะครับก็ปรับตัวลดลงครับผมนะอ่อนค่าลงมานะครับผมตรงนี้ทองก็น่าจะ rebound ปรับตัวขึ้นเช่นกันนะครับผมและล่าสุดครับวันที่27กรกฎาคมนะครับตรงนี้เองนะครับในส่วนของ ตัวเงินดอลลาร์นะครับอาจจะมีแรงเทขายก่อนประกาศด้วยซ้ำไปนะครับผมนะฮะแต่ถือว่านะครับยังคงรูปแบบนะครับปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องนะครับไปจนถึงก่อนวันใกล้ประกาศและพอก่อนวันใกล้ประกาศก็มีการปรับตัวร่วงนะครับและล่าสุดครับรูปแบบนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์หน้าวันที่21กันยานะครับหรือช่วงตีหนึ่งของวันที่22กันยาแน่นอนครับตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับ แน่นอนครับว่าทิศทางนะครับจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับผมดูได้จากอะไรนะครับดูได้จากในส่วนของแนวโน้มในอดีตนั่นเองนะครับผมนะฮะ ผมไม่ได้ฟันนะว่ามันจะขึ้นนะครับแต่ว่าผมดูในส่วนของ ประวัติศาสตร์นะครับหรือ ช่วงของ ข้อมูลทางสถิติย้อนหลังนะที่ปรากฏอยู่บนกราฟตรงนี้ฮะมันสะท้อนถึงรูปแบบ pattern นะครับที่มันนิยมนะครับจะเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ทุกครั้งนะครับ4ครั้งนะครับเป็นแบบนี้หมดครับและครั้งที่5เช่นกันครับยังคงรูปแบบที่จะ เป็นเหมือนครั้งก่อนๆนะครับผมนะฮะและมีโอกาสที่จะปรับตัวแข็งค่าก่อนนะครับจนถึงวันที่22กันยายนฉะนั้นราคาทองนะครับยังคงถือว่า ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้นะครับ จะฟื้นตัวได้เมื่อไหร่ล่ะนะครับก็อาจจะต้องรอนะครับในช่วงของการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับตลาด price in ไปแล้วนะครับนั่นแหละฮะทองอาจจะมีสัญญาณปรับตัวร่วงนะครับในช่วงหลังวันที่21กันยายนนะครับเหมือนรูปแบบในอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมครับประกาศเสร็จร่วงประกาศเสร็จร่วงและประกาศเสร็จก็น่าจะร่วงลงมาเช่นกันครับผมร่วงมาในที่นี้ก็ถือว่าตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็ปรับตัวทำ high ค่อนข้างจะ overbought เลยด้วยซ้ำไปในส่วนของ RSI indicator ด้านล่างนะครับเห็นไหมฮะจะปรับตัว test เส้น70แล้วนะครับผมนะฉะนั้นยังต่อให้เขามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปอยู่นะครับผมนะฮะ สรุปเลยสัปดาห์หน้านะครับยังคงโดนปัจจัยจากตัวสกุลเงินดอลลาร์ตัวนี้นะครับผมนะที่จะแข็งค่ากดดันให้ตลาดทองยังไม่สามารถฟื้นตัวไปได้นะครับทองจะฟื้นตัวได้ก็ต่อเมื่ออาจจะต้องรอพ้นจากการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก่อนสักระยะหนึ่งครับทองอาจจะส่งสัญญาณฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ในส่วนของตัว ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกันบ้างนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็นอายุ10ปีนะครับผมนะ ตัวนี้เองครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันให้ตลาดทองนะครับปรับตัวร่วงนะครับจะเห็นได้จากในส่วนของผลตอบแทนล่าสุดครับอยู่ที่ประมาณ 3.465 นะครับตัวนี้เป็นราคาในช่วงของวันศุกร์บ่ายครับยังคงเห็นว่ากราฟแท่งเทียนใน Time Frame Day เนี่ยนะฮะยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมเห็นไหมครับผมนะฮะยังคงเป็นทิศทางในทิศทางขาขึ้นอยู่ฉะนั้นนะครับทองนะครับยังคงถูกกดดันต่อไปนะครับผมนะฮะ นะครับมาต่อกันที่ในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับ ค่าเงินบาทนะครับผมถือว่าปรับตัวอ่อนค่านะครับสูงสุดในรอบ 16 ปีเลยทีเดียวนะครับล่าสุดครับก็ทะลุ 37 ไปที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม นะฮะ ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับเนี่ยแหละตัวนี้แหละจะเป็น ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองนะครับในประเทศเราเนี่ย ปรับตัวร่วงลงมาได้ไม่เยอะนะครับผมนะฮะ แม้ว่าในส่วนของราคาทองคำในตลาดโลกจะปรับตัวร่วงรุนแรงก็ตามครับแต่จะเจอในส่วนของค่าเงินบาทของเราเนี่ยพยุงราคาเอาไว้นะครับผมทำให้ร่วงไม่หนักครับทำให้ราคาทองเนี่ยยังคงประคองเหนืออยู่ 29,000 กว่าบาทนะครับผมนะฮะภาพรวมเงินบาทนะครับยังคงปรับตัวอยู่ในทิศทางอ่อนค่านะครับกราฟแท่งเทียนนะครับเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆนะครับ ถ้ากราฟตัวเงินบาทนะครับต้องบอกกันว่ามันจะไม่เหมือนตัวสกุลเงินดอลลาร์เนาะถ้าปรับตัวในทิศทางขาขึ้นแบบนี้นะครับเราเรียกว่าอ่อนค่านะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ปรับตัวในทิศทางขาลงเราเรียกว่าแข็งค่าฉะนั้นนะครับยังคงมีทิศทางอ่อนค่าต่อไปนะครับจนถึงในช่วงของการประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับที่จะถึงในช่วงของวันที่ 21 กันยาครับสีเหลืองนี้นะครับก็แทนในช่วงของ การประชุมของทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ละครั้งครับเห็นไหมครับว่า 4 ครั้งเนี่ยรูปแบบนะครับก่อนที่จะมีการประกาศขึ้นนะครับ เงินบาทนะครับจะมีทิศทางอ่อนค่าทุกครั้งไปนะครับผมและรอบนี้ก็เช่นกันครับครั้งที่5นะครับรูปแบบเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะฮะฉะนั้นนะครับ ในช่วงนี้นะครับตัวเงินบาทจะพยุงราคาทองในประเทศนะครับให้ไม่ต่ำลงนะครับผมแต่หลังจากช่วงการประชุมเสร็จครับเงินบาทนะครับจะมีสิทธิ์นะครับ อาจจะมีการแข็งค่ากลับลงมานะครับผมนะฮะ ตรงนี้เองอาจจะเป็นผลจากตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับที่ถูกแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับผมเห็นไหมฮะทุกครั้งไปนะครับหลังประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเงินบาทถึงจะมีสิทธิ์ปรับตัวแข็งค่าในระยะสั้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าปรับตัวแข็งค่าเนี่ยเพื่ออ่อนต่อนะฮะนะครับเหมือนทุกครั้งเลยนะฮะเห็นไหมฮะประกาศเสร็จปุ๊บเงินบาทนะครับปรับตัวแข็งค่าได้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้วนะครับปรับตัวอ่อนค่าแล้วก็ขึ้นไปอีกแล้ว นะครับตาม ภาพรวมตัวสกุลเงินดอลลาร์ที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับตรงนี้เองครับเงินบาทครับแน่นอนครับได้รับเอฟเฟกต์จากตัวสกุลเงินดอลลาร์โดยตรงนะครับผมทำให้เม็ดเงินลงทุนเนี่ยนะฮะ ของนักลงทุนต่างชาติที่มาลงทุนในบ้านเราเนี่ยนะฮะ ก็ถอนเงินกลับครับเข้าไปลงทุนในส่วนของตัวสกุลเงินดอลลาร์น่าจะได้ผลตอบแทนมากกว่าในช่วงนี้อย่างที่บอกครับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเห็นไหมฮะ ปรับตัว 3% กว่านะครับผมนะสูงสุดในรอบ 15 ปีเลยนะครับผมนะทางเฟดเขาก็ขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับทำให้เม็ดเงินเนี่ยมัน move ไปทางฝั่งดอลลาร์นะครับในช่วงนี้นะครับ นะฮะแข็งค่ารอเมื่อไหร่ครับรอหลังจากที่เฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเราอาจจะเห็นเงินบาทนะครับปรับตัวแข็งค่าระยะสั้นลงมานะครับ แต่ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นขาขึ้นในที่นี้คืออ่อนค่านะครับผมนะฮะ จบแล้วนะครับในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของแนวโน้มทิศทางตัวพระเอกของเราครับทิศทางสกุลทองนะครับผมนะตรงนี้นะครับจะเห็นว่าในส่วนของตัวสกุลทองนะครับตรงนี้นะครับเป็น time frame day นะครับผมภาพรวมใหญ่เลยนะครับตั้งใจจะให้เห็นในส่วนของราคาทองนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันครับเราจะเห็นว่านะครับราคาทองนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับปรับตัวขึ้นนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับยาวไปจนถึงในช่วงของ ช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับในช่วงนั้นนะครับราคาทองปรับตัวทำไฮสูงสุดนะครับเกือบ 2,070 กว่าเหรียญเลยนะครับตรงนี้เองครับเป็นผลพวงจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับหลังจากนั้นครับทางอเมริกาครับก็มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับมีประกาศอัตราขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้ว4ครั้งครับทำให้ตัวสกุลเงินดอลลาร์นะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้เองครับทำให้ในช่วงนะครับหลังสงครามเนี่ยดอลลาร์ก็ถือว่าเป็นตัวสินทรัพย์ปลอดภัยสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่นักลงทุนเลือกที่จะถือครองนะครับและก็ในส่วนของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยถือว่าให้ผลตอบแทนที่สูงนะครับผมนะฮะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่านะครับหลังจบสงครามครับทิศทางราคาทองก็มีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับอยู่ในแนวโน้มขาลงนะครับ ซึ่งจะมีการปรับให้เห็นนะครับชัดเจนในช่วงของปลายเดือนเมษายนครับที่กราฟแท่งเทียนนะครับหลุดกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นนะครับหรือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะในอิชิมุกุคลาวนะครับผมเห็นไหมกราฟแท่งเทียนนะครับหลุดใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับทำให้ราคาทองนะครับยังคงเผชิญอยู่ในสภาวะขาลงใน time frame day เนี่ยมาระยะยาวเลยจนถึงปัจจุบันนะครับจะเห็นว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยยังไม่สามารถเบรกกลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะขึ้นไป ได้สักครั้งเลยนะครับในช่วงตลอดหลังมีนาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเห็นไหมครับยังคงทำให้ตลาดทองเนี่ยนะฮะยังคงถูกปัจจัยในช่วงขาลงอยู่นะครับผมนะฮะ นะครับ และ นะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับการที่ทองเนี่ยปรับตัวร่วงนะฮะเห็นไหมครับมันมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกับตัวสกุลดอลลาร์นะครับเห็นไหมฮะตัวสกุลเงินดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าทองปรับตัวร่วงนะครับผมเนี่ย จะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวสกุลเงินดอลลาร์และทองนะครับและแน่นอนครับตัวสกุลเงินดอลลาร์มีโอกาสปรับตัวแข็งค่าต่อนะครับในระยะนี้นะครับฉะนั้นทองนะครับ แม้จะมีการฟื้นตัวแต่ว่ายังคงอยู่ในกรอบขาลงนั่นเองนะครับผมนะฮะ ทีนี้เองครับมาดูในส่วนของ ราคาทองให้ชัดเจนขึ้นนะครับวันศุกร์ช่วงบ่ายครับราคาทองนะครับก็ นะถือว่าหลุด 1,660 เหรียญมาแล้วนะครับผมนะก็จะเห็นอยู่ประมาณ 1,659 เหรียญละในช่วงบ่ายนะครับการที่มันหลุด 1,660 เหรียญลงมาเนี่ยภาพรวมดูไม่ดีเลยครับผมนะฮะ การที่หลุดลงมาโอกาสที่มันจะวิ่งไปประมาณ 1,655 ถึง 1,640 เนี่ย มันมีโอกาสสูงนะครับท่านผู้ฟังครับนะฮะ ดูได้จากอะไรนะครับ RSI นะครับผมนะยังมองว่านะครับเนี่ยยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่เลยนะเส้นสีม่วงด้านล่างนี่นะฮะยังมีโอกาสไปทำจุด oversold ที่ต่ำกว่าเส้น 30 อีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะฮะก็น่ามีสิทธิ์ลุ้นนะครับสำหรับใครที่รอฝั่งซื้อนะครับผมตรงนั้นนะครับ 1,655 เหรียญถึง 1,640 เหรียญเนี่ยราคาไทยนะครับน่าจะอยู่ราวประมาณ 29,100 บาทถึง 28,850 นะครับฉะนั้นนะครับเราก็จะเริ่มเห็น 28,000 ไปปลายแล้วนะครับผมน่าจะมีโอกาสที่จะมาปรับตัวให้เห็นนะครับผมนะฮะถ้าเกิดนะครับ ตัว RSI วิ่งได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมนะฮะและยังมีปัจจัยที่สนับสนุนให้มันลงอยู่เนี่ยนะฮะหรือสัปดาห์หน้าแน่นอนครับก็นักลงทุนก็จะเกรงๆกันแล้วนะครับผมนะฮะ อาจจะมาพักตัวอยู่บริเวณนี้ก็เป็นได้นะครับผมนะฮะฉะนั้นใครที่มือเปล่าหรือรอซื้อทองนะครับผมนะ ก็ถือว่าจุดนี้นะครับก็ไม่แย่นะครับผมนะซื้อได้แต่ว่าอย่าให้หลุด 1,640 นะครับผมนะฮะถ้าหลุด 1,640 อันนี้ถือว่ารูดยาวนะครับผมนะฮะฉะนั้น 1,621 หรือ 1,600 ก็น่าจะมาตามมานะครับผมเราจะให้แนวรับอยู่ราวประมาณ 1,655 เหรียญถึง 1,640 เหรียญนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมนะถ้าหลุดแล้วนะครับผม ไปรอที่ 1,621 กันนะครับผมนะฮะตรงนั้นราคาไทยอยู่ราวประมาณ 28,550 นะครับผมตรงนี้ราคานะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตาม ค่าเงินนะครับผมตรงนี้ค่าเงินผมอิงในช่วงของวันศุกร์นะครับผมนะ ก็อาจจะต้องบวกเผื่อนะครับ100ถึง200นะครับว่ากันไปนะครับตามทิศทางค่าเงินบาทของบ้านเราด้วยนะครับผมนะฉะนั้นแนวโน้มนะครับแนวรับของสัปดาห์หน้านะครับก็ยังคงให้อยู่ราวประมาณ 1,655 เหรียญ 1,640 เหรียญที่ไม่ควรหลุดนะครับผมเพราะตรงนี้เองถือว่าเป็นจุด best zone ในการเข้าซื้อนะครับ best zone อย่างไรนะครับถ้าดูในส่วนของ RSI indicator ด้านล่างเห็นไหมครับกราฟสีม่วงตรงนี้นะครับผมนะเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟสีม่วง test ต่ำกว่าเส้น 30 หรือ test เส้น 30 เนี่ยโอกาสที่ราคาทองนะครับก็จะมีโอกาสที่จะมีการ rebound กลับขึ้นมาครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ ในรอบที่ผ่านมาเห็นไหมฮะ RSI ไปทำ oversold นะครับก็มีแรง rebound กลับขึ้นมานะครับในลักษณะฟันปลานะครับเกือบทุกครั้งนะเห็นไหมฮะถือว่าเป็นจุดการเข้าซื้อที่ดีนะครับผมนะฮะแต่ต้องบอกนะซื้อได้นะครับแต่ว่า ต้องดูสัญญาณการกลับตัวให้ดีครับว่ามันไม่หลุดแล้วนะ 1,655 เหรียญ 1,640 เหรียญนะครับที่จะเข้าซื้อได้ถ้าหลุดแล้วก็ต้อง cut loss นะครับแล้วเราไปรอตรงประมาณด้านล่างๆนะครับ 1,621 เหรียญนะครับผม หรืออาจจะถึง 1,600 เลยก็ได้นะครับผมไม่แน่นะครับผมนะก่อนที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นไปได้เสมอครับ แนวต้านนะครับเรายังคงให้อยู่เรทราวประมาณ 26,000 โทษนะครับ 1,670 เหรียญครับราคาไทยอยู่ราวประมาณ 29,350 ครับ 1,680 เหรียญราคาไทยอยู่ที่ 29,500 นะครับ 1,688 อยู่ที่ 29650 ครับให้เรทประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะฮะของสัปดาห์หน้านะครับก็ ถ้าผู้ฟังก็ขอให้อิงในส่วนของตัวสกุล ในส่วนของทองเป็นหลักนะครับราคาทองคำในตลาดโลกเนาะส่วนราคาไทยนะครับอาจจะต้องบวกหรือลบเผื่อนะครับผมนะฮะ ซึ่งตัวเลขนี้เป็นแค่ตัวเลขประมาณการนะครับของ ตามค่าเงินในช่วงของวันศุกร์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีนะครับในการวิเคราะห์ในช่วงวันปกติ กันอีกทีนะครับแล้วเราก็มาเปลี่ยนในส่วนของค่าเงินครับเราก็จะมาดูในส่วนของราคาทองที่มันแม่นยำขึ้นนะครับผมตรงนี้จะให้ดูคร่าวๆว่าถ้าขึ้นไปประมาณนี้ราคาไทยจะอยู่ราวประมาณนี้นะครับผมจะได้วางแผนในการซื้อขายถูกนะครับผมแต่ตรงนี้เองครับผมเชื่อว่านะครับหลุด 1,660 เหรียญแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีแรงขึ้นแล้วฮะน่าจะไหลลงต่อนะครับผมนะฮะฉะนั้นกรอบสัปดาห์หน้านะครับแนวรับจะให้ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ แนวต้านให้แค่ 1,670 เหรียญก่อนขึ้นมาได้เนี่ยถือว่าเก่งแล้วนะครับผมนะฮะ และทีนี้นะครับก็จะมีคำถามว่าแล้วทีนี้ล่ะทองจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับว่า ต้อง ผมก็บอกไม่ได้นะว่าจะขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่านะครับถ้าอิงมาดูในส่วนของสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทองมักจะขึ้นหลังจากที่เฟดนะครับประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นรอบที่1รอบที่2รอบที่3รอบที่4นะครับในเส้นสีเหลืองนะครับช่วงเวลาที่10วันที่16มีนาคมเห็นไหมครับ ก่อนประกาศก็ทองก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับผมเห็นไหมครับ ก่อนที่จะมีการ rebound ปรับตัวขึ้นนะครับ และพอใกล้ๆวันจะประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกรอบนะครับในช่วงของวันที่2พฤษภาคมเห็นไหมทองก็ปรับตัวร่วงลงอีกแล้วนะครับผมนะฮะหลังจากประกาศเสร็จทองก็มีการ rebound ปรับตัวขึ้นไปอีกครับผมนะฮะ แต่ต้องบอกกันว่าจะมีการมันเป็นการปรับตัวขึ้นเพื่อปรับตัวลงนะครับตามทิศทางขาลงนะครับผมเห็นไหมฮะ อย่างมากสุดเราก็ไปชนที่บริเวณกลุ่มก้อนเมฆ ดาวคุโมะมากกว่านะครับผมนะเห็นไหมครับรอบ 14 มิถุนารูปแบบเหมือนกันครับก่อนประกาศมีการปรับตัวร่วงนะครับหลังประกาศมีการ rebound ปรับตัวขึ้นนะครับเป็นการ rebound ปรับตัวขึ้นถือว่าเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าสักพักหนึ่งก็จะโดนเทขายทำกำไรออกมาอีกนะครับผม เพราะเทรนใหญ่มาถูกครอบด้วยเทรนขาลงนะครับผมนะฮะ 26 กรกฎาคมเห็นไหมครับมีการปรับตัวลงก่อนนะครับพอช่วงเวลาก่อนหรือหลังประมาณสัก 2-3 วันก็มีการปรับตัวขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งนะครับผมนะฮะ จะเห็นว่านะครับการปรับตัวนะครับใน time frame day นะครับการปรับตัวหลังขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับกราฟแท่งเทียนนะครับจะไป test บริเวณ กลุ่มก้อนเมฆแนวต้านดาวคุโมะทุกครั้งนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับครั้ง อย่างน้อยนะครับการ rebound ก็น่าจะไปชนประมาณกลุ่มก้อนเมฆนี้นะครับผมนะถ้าชนไม่ผ่านก็ย่อนะครับผมนะจะให้ที่แนวต้านไว้สูงๆก็ประมาณ 1,729 เหรียญตรงนี้แหละฮะ 1,720 เหรียญนะครับผมนะประมาณเนี้ย 1,729 เหรียญถึง 1,735 เหรียญนะถือว่าเป็นโซนกลุ่มก้อนเมฆแล้วฉะนั้นนะครับราคาทองมันอาจจะไปไม่ไหวถ้ามันเบรกไม่ผ่านมันอาจจะมีประสิทธิ์ปรับตัวร่วงนะครับในช่วงของ เดือนถัดไปนะครับผมนะฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับในช่วงตุลานะครับก็จะเป็นช่วงที่ทองเนี่ยจะเริ่มขยับปรับตัวขึ้นแล้วล่ะนะครับ นะฮะ แล้วก็จะเห็นขึ้นชัดๆนะครับก็จะเป็นในช่วงของพฤศจิกายนเนาะถ้าเราดูในส่วนของสถิติที่ผ่านมานะครับฉะนั้นในระยะนี้ถือว่าเป็นช่วงเก็บของถูกนะครับถูกแค่ไหนนะครับก็ <laughs> ประเมินกันเอาให้ดีนะครับผมเพราะว่าเรามีเวลาเก็บของอีกไม่กี่วันนะครับผมนะฮะอาจจะมีการ rebound กลับในระยะสั้นเพื่อ ที่ทำให้เรานะครับได้ขายทำกำไรออกไปบ้างนะครับผมนะฮะ นะครับอันนี้เป็นสายสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านทองนะครับนะฮะจุด best zone ในการซื้อนะครับ 1,655 ถึง 1,640 นะครับถือว่าเป็นจุดที่ดีเลยนะครับผมนะ ถ้าโชคดีนะครับ ได้ 1,621 เหรียญกับ 1,600 เหรียญยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมนะฮะ ครับเพราะว่านะครับหลังจากประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับโอกาสที่มันจะปรับตัวขึ้นมีไหมมีนะครับผมนะฮะ เพราะว่าหลังจากประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเสร็จนะครับ ข่าวมันก็จะ price in นะครับผมตัวสกุลเงินดอลลาร์ก็จะมักจะถูกแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับประมาณนี้นะครับผมนะกรอบแนวรับแนวต้านของสัปดาห์หน้าให้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมนะโดยอิงที่ 1,640 เหรียญเนี่ยนะครับเป็นแนวรับหลักๆของสัปดาห์หน้านะครับผมนะ หลุดตรงนี้ไปนะครับผมไหล 1,621 1,600 นะครับ ขายหวังได้ไม่เยอะครับผมนะฮะเต็มที่ก็อาจจะสวิงกลับไปที่ 1,670 1,680 นะครับก็ดูกันไปครับจนถึงจะมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยในวันพฤหัสนะครับผมหรือ วันพุธกลางคืนนะครับช่วงตีหนึ่งนะครับของวันพฤหัสนะครับ โอเคนะครับผมกรอบ การลงทุนของสัปดาห์หน้าให้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมนะฮะ สำหรับ รายละเอียดนะครับเราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของวันปกติอีกทีนะครับตรงนี้ตั้งใจแสดงให้ดูถึงในส่วนของทิศทางโดยภาพรวมใหญ่ๆนะครับเอาไว้เป็นแนวนะครับสำหรับใครนะครับลงทุนในระยะยาวนะครับผมนะ ก็ดูได้นะครับว่าปัจจุบันมันอยู่ในเทรนด์ทิศทางไหนนะครับซื้อเท่าไหร่ดีนะครับจุดไหนที่น่าเข้าดีนะครับจุดไหนนะครับทิศทางที่นี่บอกว่าเป็นจุด best zone นะครับผม โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามหรือสนใจเปิดบัญชีทองคำแท่งเนี่ย ก็ทักเข้ามาได้ครับที่ใต้คอมเมนต์ YouTube ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการ ทันเทนลงทุนทอง Weekly ครับผมสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ Ausiris สแกนเลยครับ